ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากคณะต่างๆเมื่อวานนี้ และเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรอีกวาระหนึ่ง ในวันนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ข้าพระพุทธเจ้าในนามของ Chulalongkorn University รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลอุดมฤกษ์แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญ ใต้ฝ่าละอองพระบาท พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ตามที่คณบดีแต่ละคณะและวิทยาลัย จะได้กราบบังคมทูลต่อไป และขอรับพระราชทานพระราโชวาท เพื่อเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แก่บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท นิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต นางสาวกรกมลประเสริฐศักดิ์ นิติศาสตร์มหาบัณฑิต ร้อยตำรวจเอกหญิงกฤชกรเจริญรูป นางสาวกรกนกมณี นางสาวกฤชยาเอี่ยมวรเมธ นางสาวกัญจนภักดิ์นวลมณี นางสาวกัญญาณัฐสิริวรวัฒน์ นางสาวกัลยากรพมรบุตร นางสาวการนิพาสมสวย นางสาวการพิชชาสิริสุข นายกิตติคุณขุนพรหม ว่าที่ร้อยตรีกิตติพงษ์หาริเทศ นายกิตติภูมิชนานุกูล นางสาวเกวลินติยาจามร นางสาวจริยาภัทรธีระวุฒิกุล นายจอมพัฒน์เลิศนึกคิด นายจักกฤษมณีวัน นางสาวจินจุธาพานิชวงศ์ นางสาวจุลารัตน์วงผักเบี้ย นางสาวฉัตติกามูลละ นางสาวชนธิการวงทองทิว นางสาวชนาการเฉยทุม นายชนาทิพย์ลิ้มขจรเดช นายชลัดฟองกสิน นางสาวชุติการชาญเชิงพาณิชย์ นายเชิดทวัฒน์ชัยปัน นายเซลล่าเซ นางสาวทิติพรเจริญสุข นางสาวณัฐนรีนิพาเกษม นางสาวณัฐกนกบุญยประภา นายณัฐพัฒน์เหมวงศ์ นางสาวณัฐรดาชัยพัฒน์ นางสาวณัฐวลันสุวรรณรัตน์ นายดนัยพัฒน์โภควณิช นางสาวดวงแขกสิผล นายธนาพันธุมะบำรุง นางสาวธัญญาเรศเล็กรูจี นายธันวาเทพการสมเกียรติ นายทิตินัทปรีดิพานิชวิภา นายธีรพัฒน์อนันตวราสิน นางสาวนภัสรันชัยวรุษ นางสาวณัฐมนชูโชติ นางสาวนันทฉัตรเงินจันทร์ นางสาวนิสากรทองประเสริฐ นางสาวนุจรินจินดารัตน์ นางสาวบุญธริกาเทพารักษ์ นางสาวบุญยวีบุญนรงค์ นางสาวประมาพรจตุราภิรมย์ พันตำรวจตรีปราบดาสุขสุนทรี นายปันจิตระดับ นางสาวปิยธิดาจันหอม นายปิยธรทองปิ่น นายโปลิศสุขสว่าง นางสาวพพัฒสอนพัทรฉัตรรุ่งรุต นางสาวพลอยแก้วแสงรุ่ง นายพสิทธิ์วัชรากร นายพหลพันธคามชิต นางสาวพัทชรพรหลักมั่นคง นางสาวพัฒมนบุญมี นายพิพัฒน์พิพัฒน์พจง นางสาวภักจิราตั้งสุทธิมงคล นายพานุพงษ์เพชรสุวรรณ นางสาวยุพเรศมีความดี นางสาวเยาวมานใจยาว นางสาวลักษณพัฒน์ลิ้มเทียนเจริญ นางสาววรกัญญาเอกมฤเคน นางสาววสิทธสราธีรทัตตานนท์ นางสาววัชรีเอี่ยมพิบูลวัฒนา นางสาววัฒนาพรยั่งยืน นางสาววาสิตาวราสิทธิชัย นายวีรพัฒน์พัฒนโชติกุล นางสาวสิริการดอกกลาง นางสาวสุธิดาพันพึ่ง นางสาวสุพินีคงเจริญ นางสาวอธิชาหลิมจานนท์ นางสาวชัชริยา ทัดเทียม นายอัศดาวุฒิไกรสิทธิ์ นางสาวอุสาเขียวมณี ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต นางสาวกนิกาโสมวันนี นางสาวกันฤทัยรักอนันตชัย นายกิตติพัฒน์เพียรธรรม นางสาวคีรีวรรณลาภล้ำวานิช นายคุณานนท์ปราสาทวัฒนา นางสาวชมพูนุชขาวนวล นางสาวชนทิชาวงดนตรี นายชัยวัฒน์ลีเลิศยุทธ นางสาวพัฒกมลศรีสกุลพินโย นายณัฐพงษ์บุญรังสี นายธนบดีทิแก้ว นางสาวนันทวรรณอินทรักษ์ นางสาวนิพาวรรณศรีดำ นางสาวนิสาชนกะการำ นายบวรประทีปพรศักดิ์ นางสาวปทิตาสุขตระกูล นางสาวปริดาวัฒนจิราพร นายพารณธรรมาพิทักษ์กุล นางสาวเฟื่องระดามนตรีสา นางสาวรสกรชัยบัวแดง นางสาวรัชพรรุจิวรกุลทอง นายรัฐพงษ์วัฒนาพร นายสุภฤกษ์ชัยมาศ นางสาวสุภัทรารอดทิม นางสาวสุภารัตน์เอกจิตราอมร นางสาวออนนรันพสุธานันท์ นายอี้ฟานหลิน นิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวกนกพรริถิตสัน นางนายกวินวัฒนธรรม นางสาวกันตาสุเมธโชติเมธา นางสาวจัญญาเมฆรักษากิจ นางสาวฉัตรมณีไตรสนธิ นายชยานินบุญยไวโรจน์ นายชาญวิทย์โค นางสาวชุติมาเย็นคงคา นางสาวยาดาจันวังทอง นางสาวธิติสามุ่งพานชน นายณภัทรตั้งพาณิชย์ นางสาวณัชชาพนมสุข นางสาวณัฐนรีผิวแก้ว นางสาวณัชยาชนะสิทธิ์ นางสาวต้นป่านโพแก้ว นายธนานิติวรางกูล นายธนากรเอี่ยมสำอาง นางสาวธนามีนิติธรรมสิริกุล นางสาวธมนวันคูสุวรรณ นายธีรทัศน์บัวมี นางสาวนภศรศิลาภากุล นางสาวนภัสสรภูลโภคา นายนรุตกิจศรีวิเชียร นางสาวนันทิตาโคตระกูล นางสาวเนสุขเจริญ นางสาวปองการถมยางกูล นางสาวปาจรีสุขสวัสดิ์ นางสาวพัชรพรบุรถาวร นางสาวภริมาสุขมานพ นางสาวพัชระอาภรณ์อัศวสกุลโชคดี นางสาวพัชยาอิทธิศักดิ์พงษา นางสาวพันทิตสุขวิสิทธิ์ นางสาวพิชยาบรรณมาศ นางสาวพิชยารุ่งโรจน์สถาพร นางสาวพิมวิภาศิลปะชีวสันติ นางสาวแพรวาจิตติมณี นางสาวภัทรปรียาแสงสว่าง นางสาวภัทราพรภัทรพิบูล นายภูมิระพีคงสตรี นางสาวภูมิรัตน์ทองใบ นางสาวภูริชยาทรงวรวิทย์ นางสาวรัชยาชัดอนันต์ นายระวีโซนี่ นางสาวละลิดาธนวิจิตรพันธ์ นางสาววรันธรปราณธนชัย นางสาววรินทร์สัมมาคารวะ นายวีรพัฒน์ยืนยงพิสิทธิ์ นางสาวสิตามณีนุช นายศิระนพพันธ์ นางสาวสิริพัฒน์สอนไตรเพียร นางสาวสิริพัฒน์สอนจิตสิริ นางสาวศิษดีดีสมบัติ นางสาวสรัญชนาอัศยะธันมานนท์ นางสาวสันหพรกวัฒนา นางสาวสาริสาทีฆตระกูล นางสาวสิริกมลสุรทิน นางสาวอนิสากฤษภานุรุต นายอภิสิทธิ์เทียมทันพงศ์ นางสาวอรนิภากิจชนวิวัฒน์ นางสาวอริสาสิริชมกลด นางสาวออมทองจันพานิช นางสาวอัญวีอัศววัฒนาพร นางสาวอิชยารุ่งรุจี นางสาวแอนนามาริซาเกเยอร์ นิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นายกฤษชวิทย์ตาตินิต นายกฤษคชเวช นางสาวกัญญารัตน์ศรีสวัสดิ์ นางสาวการรวีจิตวิไล นางสาวกุลธรสปราบพาน นางสาวกุลนิตมโนธรรมกิจ นายจิตธานันดิโลกพรหิรัน นางสาวจิตรดาซื่อตระกูลวงศ์ นางสาวจิตรดาทิพวรรณ นางสาวชัญญานิตอักษร นายชาตินิธิ ชัยโชติกิจ นางสาวทิติมาศรีละมูล นางสาวณัฐนันท์จิตกุศล นายณัฐพลสมมาตร นายณัฐพัฒน์วิโชติมงคลเลิศ นางสาวณัฐวราอัจฉริยะวณิช นายณัฐสิทธิ์เจียนธรรมดำรงรัศมี นายเดชาธรสงวนรัก นางสาวธนการใจบุญ นางสาวธนินีอภิบุญโยภาส นางสาวธมนวันจิตมาศ นางสาวธัญชนกรัชตะสมบัติ นางสาวนภัสสรสุนทรวิจารณ์ นางสาวนาตาลีนาคาลอ นายเนนินนพคุณ นายปติญญาพงศ์วิเศษกุล ปรินปันธราภิวัฒน์ นายปวริศ วิสุทธิ นางสาวปันสุรีกาญจนพงศ์ นางสาวปันธิตาสับลี นางสาวปิยฉัตรสุวรรณวิหก นางสาวพงนภามีสิริ นายพีหวังดี นางสาวพีรดาโคตยัน นางสาวพีรยาจิตไทย นางสาวแพรพัฒน์อัจชากรลัต นางสาวพรพัฒน์เจียมตน นางสาวภัทรานิชพรหมอารักษ์ นางสาวพิญญาภักกาสา นายภูมิใจมุกดา นางสาวภูวรินทร์เกตอุดม นางสาวมนดิสาลอบัณฑิต นางสาวมัตสิการทอรี นางสาวระดาธรจันอุดม นางสาวระมิตาวิศวโยธานันท์ นางสาวฤทัยวลีอิทธิกุล นางสาวลลิตาสังขพันธ์ นางสาววรินทร์ปานเทศ นายวสุวัฒน์ดีพร้อมอริยกุล นางสาววัฒนีพัชรกุลสิทธิ์ นางสาววิจิตราพรสุทธิอาจ นางสาววิสาลักษณ์สุขนิวัฒน์สิริ นางสาวสอนกมลศรีอมรรัตน์ นางสาวสรุตาฉินประสิทธิ์ชัย นางสาวสศิวิมลภูดีหิน นางสาวสานันทินีเกษมมงคล นางสาวสาสิตาอินใหม่ นายสอนขวัญจักรภาค นางสาวสิริกรพินโยรัตนกิจ นางสาวสุกัญญาโอมพรนุวัฒน์ นางสาวอภิสราสุนทรนันท์ นางสาวอมรินทร์กวนสิงห์พิทักษ์ นายอัครสิทธิ์มุรดา นิติศาสตร์บัณฑิต นางสาวขวัญชนกสถิตรักวงศ์ นางสาวจันยามหารุ่งเรือง นายจิรัตน์เจริญไทย นางสาวชนิดาภาวโนทยาน นายชนินประพันธ์พจน์ นายทิติวุฒิพรเรืองวงศ์ นายณัฐพัฒน์บุญโต นางสาวนิชการชาตะวราหะ นางสาวดลประพัฒน์เสงี่ยมวงศ์ นายธนวัฒน์รุ่งเต่า นายธนัทตันวิเชียร นางสาวนภัสสรสุดเสน่หา นางสาวนรมนหมื่นพันธ์ นายนันทชิตนินทรกิจ นางสาวปริยาออนเถาหิรัน นางสาวปันฝันชัยชนะแสง นางสาวปุณนิสาสิริสัจจัง นางสาวพราวพืชมงคล นางสาวภริมาทานไพศาลสมุทร นายพลกฤษลายทิพย์ นางสาวพิชานันท์กมลสุธีชัย นายพีรสิทธิ์เจริญบุญสิทธิ์ นายเพ็ญสิทธิ์เจริญวิริยภาพ นางสาวแพรวาเกษมสำราญ นางสาวพรพัฒน์ปัญญวานิช นายภัทรพลกวีวงศ์ประวัติ นางสาวรติมาผลภูล นายรัชชานนท์รอดเดช นางสาวรัตน์ลพัฒน์อาทิตย์วงศ์ นางสาววรินทร์เลาหะเจริญสมบัติ นางสาววรินทร์วงแสงนาค นายวิศรุต กาญจนประกิจ นายศิรวิทย์เจริญวุฒิ นายสุภกรธรรมจรัสกุล นางสาวสุภานันท์อารีพานิชกุล นายสรณัฐวิลาวัน นายสรภพพงสุภาพ นายสรวิทย์ตูวิเชียร นางสาวสิริมาเหลืองเรนูวลัย นายสุรชัยเมธาอนันต์กุล นางสาวอนุตตราอนุตตรเวสารัตน์ นางสาวอัญชิสาสุวรรณเนตร นายอินทัศน์รัตนาวังเจริญ นายอิสระชนดาวเรือง นิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายกรันรังสิโย นายเกรียงไกรแก้วชัยภูมิ นายณัฐประคันจวติด นายปริญญามีสิริ นางสาวพิชลักษณ์โอจริยาพิทักษ์ นายพีรพัฒน์โภชนะพันธ์ นายวิศรุตพงษ์บุญรักษา นายอภิชัยอภิรัตนพิมลชัย นิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นายณัฐวุฒิปลาบู่ทอง นายทัตติยะพัฒนถาบุตร นายธนพัฒน์อรุณเวช นางสาวธัญนันท์กิติเจริญกิจ นายนิธิโชติผิวทองคำ นางสาวปัญญารัตน์ธัญพืช นายพรพวิทย์ฉันทกุลกิจ นางสาวสิรินอารีวัฒนสมบัติ นางสาวสุธาสินีอาทิตย์เที่ยง นิติศาสตร์บัณฑิต นายกฎสุริยะ นางกรกนกชัยพรหม นายกวินสุวรรณ นางสาวกันทิชานิติรัตนวรานนท์ นางสาวกัลยาณีเสมา นางกาญจนานาวิกนันท์ นายคันชิตทองแท่ง นายชินภัทรเหนียนเฉลย นายชินวัฒน์สุขใส นายชัยยารักดี นายณัฐสรันบำรุงศรี นางสาวนิชมนสุนทรฉาย นางสาวนิชาพัฒน์ยะรังสี ร้อยตำรวจเอกตินนพโภชนะพันธ์ นาวาเอกไทยยินศรีมงคล นางสาวธนมนสดแสงจันทร์ นางสาวเนติการสุขอนันต์ นางสาวเบญจพรศรีดาผัน นางสาวปานรดาชานรงค์ นายนิติพลนนทกานันท์ นายพงศธรคงอัฐการ นางสาวพิชยานิดากุลทิติกร นายไพโรจน์ลีเสถียร นายพานุรักษ์บุตรกันหา นายภูวดิตโชติชลาลัย นายภูวสิทธิ์ธนวัฒน์วรรัตน์ นางสาวเมริสาภูมิมา นางสาวยิ่งถนอมมีเมธกุล นางสาวรัชรีอิ่มใจรัตน์ นางสาวรัตพรชัยทูปทอง นางสาววชิพรลิขิตวัฒนโสพล นายวิทยวัฒน์ประดิษฐ์ นายวิรุณเอื้อพันพงศ์ นางสาวสุทธิดาแสวงพันธ์ นางสาวสุภัตราจันกิ่งทอง นางสุรัชดารีคี นางสาวอรพิษเผ่าวิริยะ นายอัศวินธาราฉัตร ว่าที่ร้อยตรีอานันต์อาสว่าง นางสาวอุมาพรบุญทอง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาสนำบัณฑิตผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญญา ข้าพเจ้านายเทียนดนัยเสริมรุ่งไพศาล ผู้เป็นบัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระพักตร์ผู้แทนพระนฤบาลสยามินทร์ และท่านผู้มีเกียรติทั้งสิ้นณที่นี้ ว่าจะมีใจมุ่งผดุงชาติ และพระศาสนาอันสูงส่ง อีกองค์พระมหากษัตริย์ เพื่อความวัฒนาสถาพร แห่งประชานิกรชาติไทย จะรักษาไว้ซึ่งความสามัคคี ให้มีในหมู่คณะและสังคม อบรมใจให้มั่นคง ดำรงอยู่ในคุณธรรม ใช้ความรู้นำให้เกิดประโยชน์ ยังความรุ่งโรจน์ไพศาล มากประมาณคุณค่า แก่ประชาชาวไทย ให้สมกับที่ได้เรียนมา จาก Chulalongkorn University อันทรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ จะขอรักษาความเป็นบัณฑิต อันทรงศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญา และชูเชิดชื่อจุฬานี้ไว้ ให้คงอยู่ตลอดไปชั่วดินฟ้า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร Chulalongkorn University ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอแสดงความยินดีชื่นชมต่อบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษา ทั้งขอขอบใจมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมาก ที่มอบปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ข้าพเจ้า โลกปัจจุบันมีเรื่องพูดกันมากอยู่เรื่องหนึ่ง คือเรื่องความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงพื้นฐาน เช่นความมั่นคงทางอาหาร อันจำเป็นแก่การดำรงชีวิต ไปจนถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การเมือง การทหาร บ้านเมืองใดมีความมั่นคงด้านต่างๆที่ดี จะสามารถพัฒนาเจริญก้าวหน้ามั่นคง ประชาชนอยู่เป็นสุขได้ เมื่อไตร่ตรองให้ลึกลงไป ความมั่นคงไม่ว่าด้านใดๆ ย่อมต้องอาศัยวิชาความรู้เป็นพื้นฐาน จึงจะเกิดมีขึ้นได้ ดังนั้นการศึกษาจึงเป็นปัจจัยสำคัญ อาจกล่าวได้ว่าเป็นหลักหรือเป็นฐานของความมั่นคงทุกด้าน บัณฑิตทั้งหลายผู้สำเร็จการศึกษาวิชาการต่างๆในวันนี้ ย่อมได้รับการศึกษาตั้งแต่ชั้นต้นถึงชั้นสูงสุด ได้ร่ำเรียนวิชาความรู้ ได้ฝึกฝนให้ชำนาญ ครูบาอาจารย์ได้ตรวจสอบและอบรม ให้ใช้ความรู้ในทางที่ถูกที่ควร การทั้งปวงนี้คือการสร้างความมั่นคงทางปัญญาความรู้ อันถือว่าเป็นแหล่งกำเนิด และเป็นกำลังของความมั่นคงด้านอื่นทั้งหมด บัณฑิตทั้งหลายจึงมีหน้าที่อันสำคัญ คือการสร้างความมั่นคงทางปัญญาความรู้ให้บ้านเมือง นับเป็นภาระที่หนักและจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับประเทศชาติ หากบัณฑิตทั้งหลายสำนึกทราบตระหนักว่ามีหน้าที่สำคัญนี้ บ้านเมืองก็จะได้มีความมั่นคงด้านต่างๆ ที่มีรากฐาน มีกำลังที่จะพัฒนาให้มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้น และเป็นประโยชน์แก่ชนหมู่มากได้ เป็นบัณฑิตมีคุณสมบัติความสามารถ สมกับได้ร่ำเรียนรับการอบรมใน Chulalongkorn University แห่งนี้ ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออวยพรให้บัณฑิตทั้งปวง มีกำลังปัญญากำลังกายที่สมบูรณ์ มีจิตสำนึกที่จะทำหน้าที่ของบัณฑิตได้อย่างเต็มที่ เพื่อความสุขความเจริญของประชาชนและประชาชาติไทย และขอให้ท่านทั้งหลายผู้มาประชุมอยู่ณที่นี้ มีความสุขความเจริญทั่วกัน
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกรานนพพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอ บันดาล พระประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังไว้หฤทัย ดุจจะถวายชัย ชโย